สักครู่โอเค นะคะ วันนี้คุณครูจะมีแบบบันทึกกิจกรรมแบบนี้ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีวิธีทำแล้วก็ตารางบันทึกกิจกรรมให้ ด้านหลังไม่มีอะไร มีแต่ คิว อาร์ code นะคะ ให้สแกน ที่วางไว้คนเดียวไม่ใช่ธรรมดา แบบบันทึกกิจกรรมนี้ ตอนที่นักเรียนได้มันจะยังไม่เป็นชุดนะคะ นักเรียนต้องดูแลตัวเอง โดยการใช้ทักษะพิเศษซึ่งเด็กป หก มีนะคะในการ นะคะ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่นักเรียนป หก ทำได้นะคะไม่ใช่ว่าจะทำได้พอเลยบอกเลย ไม่ได้เหมือนกันเหรอ ให้ตรงพับเสร็จเขียนชื่อนามสกุลและเลขที่ให้ท่อง เพราะจำได้ ทางบ้านอยากเขียนไหม ทางบ้านอยากเขียนไหม ไม่พังเหรอลูก ไม่มีใครตอบเลย อุปกรณ์ พอได้ละพอเราเราได้รับแล้วพูดไม่ถูก เราก็เราได้รับแล้วเราก็จะพับใช่ไหมคะพับเสร็จแสดงความเป็นเจ้าของเกิดใครทิ้งไว้จะได้หักคะแนน นะคะแล้วก็พับไว้ เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวันนี้เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างคำถามแรกถามเลยพับไปตอบไป คำถามแรก เห็นเงาบ้างหรือยัง ยังยัง เราจะทำยังไง บอกต้อง คิดไม่ออกเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเราไม่ได้เงาจริงๆ เราอาจจะใช้ไฟ ที่เรามีเป็นการส่วนตัวนะคะไฟฉาย ไฟฉายช่วย อันนั้นแผนสองนะแผนสองแต่แผนหนึ่งก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่นักเรียนต้องใช้ วันนี้นักเรียนจะต้องแบ่งกลุ่มลุงลุงฟังหน่อยมาหน่อย พี่ตั๋วมามาฟังหน่อย อ่ะ สิ่งที่นักเรียนต้องใช้นะคะ นักเรียนรู้จักอันนี้ไหมเอ่ย อันนี้เรียกว่าอะไร ฮะ อันนี้เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร
นาฬิกา
เฮ้ยฉลาดอีกทีนี้เรียกว่าอะไร เข็มทิศหนึ่งสองสามเข็มทิศ พูดฉลาดหลายนะคะ ใช้ยังไง หาทิศยังไง มันจะมีอะไรอยู่ที่ปลายเข็มทิศ มันจะมีอะไรอยู่ที่ปลายเข็มทิศ มันจะมีหัวลูกศรอยู่ที่ปลายเข็มทิศถือบนมือแบบนี้ใช่ไหมคะ หัวลูกศรหันทางไหนทิศนั้นเป็นทิศ เหนือแล้วเราก็ต้องขยับให้ตัวอะไรอยู่บนลูกศร เอ็นหูฉลาดปรบมือ เออโหตั้งใจมาก จริงใจสุดๆ จริงใจอย่างไม่น่าเชื่อ อันนี้เรียกว่าอะไรคะ เลเวอร์ ยอด
No
ฝรั่งเหรอ
English อะ
ฝรั่งเหรอ เลเวอร์ เลเวอร์ ฮะ ฮะ double A ด้วยเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้เรียกว่ากระดาษแล้วกระดาษ flip chart คือกระดาษแผ่นใหญ่บางๆข้างบางๆแผ่นใหญ่ เพราะว่าเราต้องการแผ่นใหญ่ นักเรียนก็จะต้องแบ่งกลุ่มกันกลุ่มละสามคนหรือสี่คนก็ได้ห้ามเป็นตัวเลขอื่นสามหรือสี่ก็ได้จะอยู่กับใครเอาที่ชอบที่ชอบนะคะแล้วก็กางกระดาษออกมาที่พื้น เน้นย้ำว่าพื้นเนี่ยเฮ้ย พื้นเนี่ยเอาตรงนี้ ไม่เอาบนหญ้าเพราะว่าบนหญ้าเดี๋ยวกระดาษจะขาดนะคะเอาตรงปูนกางกระดาษเสร็จปุ๊บนะคะก็ให้มีมนุษย์อีกคนนึงมีมนุษย์สองคนช่วยกันกางกระดาษมนุษย์อีกคนนึงหยิบเข็มทิศขึ้นมาค่ะลูกหยิบเข็มทิศขึ้นมาหาทิศเหนือ แล้วใช้ปากกา นะคะใช้ปากกาสีสี วาดทิศลงไปในกระดาษ วาดทิศตามจริงนะลงไปในกระดาษ เสร็จเรียบร้อยคุณครูรับสมัครนายแบบและนางแบบ นะคะไปยืนโพสเคยดูรายการ อะไรนะ ไอคอนซี เคยดูว่าเคยดูว่า ไม่เคยที่บ้านมีทีวีป่ะ อ๋อมีมีมี I can see you voice ที่แบบว่า เวลาเขาไปยืนโพสใช่ไหมแล้วเขาจะยืนโพสท่า แล้วเราจะยืนโพสท่าอะไรก็ได้เราจะยืนบนกระดาษก็ได้เราจะนั่งก็ได้เราจะทำท่าน่าเกลียดน่าเกลียดก็ได้เราจะอยู่นอกกระดาษก็ได้ให้มัน เกิดเงาบนกระดาษ อย่างนี้แหละ ให้มันเกิดเงาบนกระดาษ แล้วก็เอามนุษย์อีกคนนึงบอกให้มีใช่ปะ มนุษย์อีกคนนึง เอาปากกาลูกเอาปากกา วาดเงาลงบนกระดาษ โอเคเสร็จแล้วให้มารวมกันตรงนี้เหมือนเดิมคุณครูจะพาจดบันทึกลงในแบบบันทึกการทดลองโอเค เข้าใจหรือไม่ อ่าเดี๋ยวแต่ละกลุ่มรับอุปกรณ์ปากกาหนึ่งแท่งขอโทษปากกาหนึ่งด้าม เข็มทิศหนึ่งอันและกระดาษหนึ่งแผ่นใช่ไหมคะและกระดาษหนึ่งแผ่นอ่ะ อ่า รับอุปกรณ์และจับจองพื้นที่ของคุณอย่าไปไกลนะคะที่ฉันเกียจเดินหา ห้ามเกินขอบปูนนี้ ห้ามเกินขอบปูนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนๆรับอุปกรณ์สักแป๊บหนึ่งนะคะ
อย่างไร อ่า หมุนเข็มทิศให้ได้ วางดิ วางดิ วาง แล้วก็วาดทิศตามที่เข็มทิศบอก นะ คะ เข็มทิศเขาบอกว่ายังไงลูก นะคะ วาดทิศตามที่เข็มทิศบอก นะคะลูก เออ วาดทิศตามที่เข็มทิศบอกนะคะ ใคร ใครไม่แน่ใจวิธีใช้เข็มทิศยกมือถามได้นะคะ คุณครูจะไปช่วย ได้ไหมลูก วางกับ วางกับกระดาษเลยก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆหมุน วางกับกระดาษเลยก็ได้ ปากกาเตรียมมา เตรียมปากกามาเขียนเลยลูก
ปากกาอยู่ที่ปากกา
โอเค
ม่วงอ่ะ
อ่า แล้วเดี๋ยวเราวาดว่าเหนือมันมาทางไหน เหนือมาทางนี้ใช่ไหมปอย แล้วก็วาดว่า เอ็น มาทางนี้ อืม อ่ะ สำหรับวันนี้เพื่อนๆของเรากำลังทำกิจกรรมเล่นกับเงานะคะ ซึ่งกำลังมาเก็บข้อมูลเงาที่ปรากฏบนกระดาษที่ตกกระทบนะคะ จากการที่เรามีวัตถุอยู่แล้วมันเกิดเงาอย่างไร แล้วก็จะบันทึกผลลงในใบบันทึกกิจกรรมนะคะ ซึ่งเนื้อหาเรื่องการเกิดเงานี้นักเรียนเรียนที่บ้านไม่ต้องกังวลนะคะ นักเรียนเข้าไปดูเนื้อหาในห้องสมุดมัลติมีเดียได้เลยนะคะ สามารถเข้าไปดูเนื้อหาในห้องสมุดมัลติได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะ อ่า พอดูเสร็จดูเสร็จนะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ เป็นคำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนสองข้อนะคะ มีคำถามเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนสองข้อให้นักเรียนตอบคำถามในห้องสมุดมัลติมีเดียนะคะลูก แล้วก็เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับใครที่เข้าใจแล้วเปิดกล้องแล้วชูเครื่องหมายโอเคให้ครูตาลดูหน่อยแล้ว ใครได้ยินเสียงครูตาลพูดและเข้าใจแล้ว เปิดกล้องและชูเครื่องหมายโอเคให้ครูตาลดูหน่อยเร็ว มา
ได้มาแล้ว
อ่าโอเค ไปโอเคแล้ว ทิวโอเคแล้ว อย่าลืมไปตอบคำถามในห้องสมุดมัลติมีเดียนะคะ อิงฟ้าอยู่ไหน เห็นแต่ฉากหลัง อ่า เห็นผ้าห่มแทนนะคะ อ่า อรไทยโอเค พัชรดลอยู่ไหนคะคุณ พัชรดลอยู่ไหนคะ ดูเพื่อนๆทำกิจกรรมกันนะคะ ตอนนี้กำลังลุ้นให้เกิดแดดนะคะ โอเค ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เน้นอีกครั้งอย่าลืมไปดูการทำแบบฝึกหัดในห้องสมุดมัลติมีเดียนะคะ เรียบร้อยแล้ววางสายได้เลยค่ะ นักเรียนกดวางสายได้เลยค่ะลูก